ใส่ซุปเปอร์เฮ็ดกินกันเขาหมด
มาต่อนะคะ มาต่อนะคะ เมนู
ลาบปลาคราวเนี้ย
ลาบปลาตองนะคะ เขาเรียกว่ายังก่อนนี่ข้นบ่
เออ
ข้นเย็นบ่
อืม
ตีปลา ตีให้เนื้อมันแตกเนาะใส่น้ำหยังน้ำต้มบ่
อืม ต้มปลาแดก
น้ำต้มปลาร้า ช่วยเขาหรอบ่
ช่วยละ มันปลาแดกบ่ปลาลาบ่
ปลาเด็กกับปลาร้าอันเดียวกันนั่นแหละ
<laughs>
เด็กเก็บดอกแคมาอยู่สิลวกอยู่บ่ลวกบ่ หอมข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วหรอบ่
ยังเขาตำ
เพิ่งตำบ่
เขาตำไม่สะดวกหน่อยเดียว
อืออือ ลาบปลาตองนะคะลาบปลาตอง ขาดยังใบบักนาวได้หรอบ่เอาอยู่บ่
นั่งดิน้องแหม่ม
เอาใบบักนาวเนาะ
เอาเอาเอามาใส่ที่ได้หอมหอม ตั้งไว้อีกให้โตนะ อันนี้ก็ได้หอม
นี่ยังอันนั้น
ต้มน้ำต้มปลาแดกกันละ ตักไปใส่กวนเท่าละหน่อยเดี๋ยวนี้
อ๋อ
หัวมันน่ะนะ
กวนใส่ทีละหน่อย
หัวมันน่ะนะ
นี่ ก็คือเขาขูดเนื้อให้ละเนาะ
เออ
ตักน้ำต้ม เบไปวัดอะบอก
อืม
ต้องใส่ตอนมันเย็นบ่น้ำนะ
เออ
น้ำมันเย็นน้ำต้มปลาร้า ใส่เรื่อยๆ เดี๋ยวไปเก็บใบบักนาวก่อนเด้อ
แซ่บหน่อยใส่ลายแซ่บลายตัวนี้ก็ได้
ขั้นตอนการปรุงลาบเด้อค่ะเด้อ
อืม
ใส่อะไรบ้างแล้วใส่ผงชูรส
ใส่พริกข้าวคั่ว
พริกโอ้ยอย่าเผ็ดหลายอีโพเราบ่กินเผ็ดเด้
โอ้ยเท่าเลย
ว่ามันหลายอยู่ดอกนะบ่เป็นหยังดอก
โอ้ย
เรามีอย่างอื่นอยู่ดอกอีโพน่ะ
อันนั้นข้าวคั่ว
เราบ่ซีเรียสดอก ข้าวคั่ว
ใส่ก้นบ่หอม
หอมมาก เป็นจังไดเจ๊
เอ้าอะไรไก่วะ เริ่มจะน้ำปลาหน่อย
ใส่น้ำปลา
ขี้เกียจคุยกับเมีย
โอ้ข้าวระบาดนี่
เป็นจังได๋ล่ะบัดนี้
ตักเบียร์มากินน้ำกวาง
มาใกล้ๆเดี๋ยวมาใกล้
โอ้คือแซ่บแซ่บอันเนี้ย
ใกล้
แซ่บแล้วบ่
อืม
พูน่ะเซฟก็ได้ซิมจนอิ่ม ใส่ลงไปบัดนี้ ผักหอม
โอ้ยมาใกล้เลย
หอมชี หอมบัว ต้นหอมแล้วก็ใบมะนาวนะคะ ขาดไม่ได้คือใบมะนาว หอมหอม
เออ เออเออ
คนบัดนี้คนให้เข้ากัน โอ้เวียนหัวเด้บัดนี้ เพิ่นคนคนจนเวียนหัว
ใส่อะไรขึ้นกับ
ลาบปลาตองบ่
อืม
โอ้โหสุดยอดเลยลาบปลาตอง
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวแล้วก็กินข้าวแล้วบัดนี้
โอ้ย
เอีย
อืม
เป็นจังไดเซฟ
บ่แซ่บ
อร่อยมากเลยอืม
สุดยอด
แซ่บตรงไหนวะ
เอาอีกแล้ว สูตรเพิ่นต้องใส่น้ำตาล
ก็ครัวนะใส่หลายๆก็ครัว
จางว่าติ
ลาบ ปลาตองอ่ะ ก็ครัว
สุดยอดน้ำเซฟนี่ละเซฟถาวรนี่ละ
อืม อืมพอแซ่บละ
ก็คือเราต้องตีเนื้อปลาให้มันอันนี้เนาะให้มันแตกแค่นั้นเนาะแล้วก็ปรุง
กินเนี่ยปลาให้แต่
ตามปกติ
คนน้ำเย็นเด้
อืม น้ำต้ม
เจอเจอเจอหอยลงมาหอย
น้ำต้มน้ำปลาร้านะคะปล่อยให้เย็นนะ โอ้ยอยากซิมได้ป่ะนี่
ชิมได้เด้อพี่น้องเด้ซ่อน
ซิมได้
ซ่อนเอาซ่อนน้ำตาลมาเลยพุ่นซ่อนซ่อน
เบิ่งเบิ่งให้เบิ่งใกล้ๆบ่
มันแหนมลอง
บ่เจ้าน่ะล่ะมาซิมเบิ่งเบิ่งป้าดเต็มโคกอยู่พุ่นน่ะ ขั่วแล้วเขากินขั่วพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
อืม
โอ้ยเอากินสดๆเลย
ลาบปลา สุดยอดเลย
เราถ้วยไหม่เอ่ย
ลาบปลาตอง
เอ่ยที่ตากออกแล้วก็สิขัวบัดนี้ซ้ำใส่มือ ร้อนยังอันนั้นร้อนยัง
ร้อนแล้ว
เดือดบบๆเลยใช่ไหมเอาในถ้วยมันไปใส่ไหม
อันนี้ต้ม ต้มหัวมัน เดี๋ยวต้องอุ่นอีก นะหัวปลาตอง ตัวหนึ่งบ่ตัวใหญ่เนาะ เอายังเกาะ
ถ้วยมันตักใส่มันจะได้ตักขัวไป
ตักใส่ถ้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ
บ่กล้าเว่าอยู่นี่
บุ้ยสุดยอดเลย
พ่อบอกเขาขอ
หอมมากหอมข้าวคั่ว นี่
แล้วใส่
ลาบปลาตองกายนะคะ
ซิมดู
ที่เหลือเขาก็คั่ว
อืม
มาซิมแม่ นี่นี่เอาเอาซ่อนตัวนี้ก็ได้
กระทะห้องใส่บ่
เอา เออมันเป็นน้ำตาลไง
น้ำตาลตัวนี้มันจะหวานมัน
เอาตัวไหมเอาเออนั่นแหละ อันนี้คือมาคั่วนะคะลาบเสร็จแล้วเรามาคั่วต่อนะคะ
เอาแล้วบังมาแล้วว่า
พร้อมทานนะคะตอนนี้พร้อมทานแล้วเมนูเย็นนี้มีอะไรบ้าง
ตั้งกล้องไว้
ตั้งกล้องไปแล้ว
ตัวไหน
ให้น้ำแม่มพ่ายให้ก็ได้นะมันยาก
แต่ก็โอบเนาะ
เราบ่ต้องเว้าเนาะแต่แค่นั้นซื่อ
กินแล้วก็เดินทางกลับบัดนี้ เดินทางจากโมงลุงเพชร
ๆแล้วเที่ยงคืนมานอนครับ
เที่ยงคืนนอนกันเนาะพักผ่อนกันเนาะ
อืม บ่นอนบ่ได้โอ้โห
โอ้ยคุณน่ะ
บ่ได้นอนมัดมือเหมือน
แบบสุกแบบสุก พี่อ้วนกินกับปลาแดก
ปลาแดกไข่ดาว
บ่คือหมูอยู่ดีคุณน่ะ ไข่ดาวกับปลาร้าข้าวสวยนะคะพ่อน้องจีน
อันนี้ผัดกะเพรา
กะเพราพร้อมผัดกะเพราพร้อม
ลาบปลาขัวสุกแล้ว
มีแบบสุกแบบดิบ
เสาอีเบเพิ่นไปโอ้โหพากันหัวควนเนาะจะตายว่าได้เปิดเบิ่งบ่เพิ่นว่าบ่
โทษเด้ออุ้ยโทษเด้อโทษเด้อ ปึ้งแล้ว
แม่พาเบิ่งกล่อง
ถ้ากันเต้นมาสั่นเฮ้ยโทษ
ว่ามื้อเช้าแม่พามาถ่ายแม่เนาะ
นี่บรรยากาศนะคะ บรรยากาศทานข้าวตอนเย็น ย่าพาไปวัดนะคะ
มันแสบเป็นไหมไอ้แสบ
ไอ้ตูนเต้นเมื่อคืนตายละหัวควน
ไปจำศีลนะคะวันนี้วันพระนะคะ
เปิดเพลงถึงใจมันแล้วมันเต้นเอาละอาอุลตร้าแมน
เลยเลยติดตัวเอาถึงแม่กันนะครับ เอาติดหมด
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพาแฟมิลี่ด้วยนะคะ
เอาเงินหมดการ์ตูนติดหมดการ์ตูนหมดเลย
เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
อันไหน ถ่ายที่